มาชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อพุ่นนะ หญ้าก็งามงามเด้อ โอ้ยายแลจะทำไหวไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนคุณ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาพวกนี้เพื่อนเพื่อน พูดพูด สวยงามมากค่ะ แต่หน่อไม้ค่ะโอ้ยเป็นต้นเป็นลำมาได้เพื่อนเพื่อน ในที่ไรจะได้เห็น อำหนึ่งไว้เนาะค่ะเพื่อนเลย เป็นไรยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงาม สวยงามมากค่ะ นี่หน้าหน่อไม้เนาะค่ะน้องคุณยายไรกับหน่อไม้เนี่ยให้ชม คุณยายไรสอนหน่อไม้มันหลาย แต่หน่อไม้ค่ะโอ้ยเป็นต้นเป็นลำมาได้เพื่อนเพื่อน ในที่ไรจะได้เห็น อำหนึ่งไว้เนาะค่ะเพื่อนเกิดดีขนาดเลยค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี้น้อยๆกับเพื่อนเพื่อน ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ จะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนเพื่อน น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระหน่ำ น้ำ เยอะมากเยอะเลยเยอะมากค่ะน้ำค่ะพุ่น กบก็ไปเบิดละค่ะเพื่อนๆคุณยายไรบ่อยู่กบกบ ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีเด้อเพื่อนๆอาจ้าคุณยายไร ข้าแต่ยากหลายเนาะเพื่อนๆยากก็งามงามเพื่อนมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระหน่ำ น้ำมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระหน่ำ น้ำจะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะที่สะคุณยายไรเพื่อนๆ โอ้ยคุณยายไรเขาจะออกจากโรงพยาบาลนะค่ะเนาะ พาลูกสาวไปคลอดลูกมาดูหน่อไม้คุณยายไรเด้อ ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ เพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาหมดเลยเพื่อนๆ พูดพูด หน่อไม้ก็ออกเยอะเยอะ ลูกเพื่อนๆกำลังเตกหน่อขึ้นมากัน นั่นเพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาหมดเลยเพื่อนๆ พูดพูดมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งทำไมคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ โอ้ยพายุกระนำ มึงน้ำจะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะชมหน่อไม้ยามเลงเด้อค่ะเด้อ ยายยังพันมีเวลาทำเนาะค่ะเนาะ เสร็จภารกิจแล้วพุ่นเด้อค่ะเด้อคุณยายจังสิได้ทำ ราคางามแล้วงามแล้ว ยากหลานน้อยเด้อค่ะเด้อคุณยายไร จะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะจะไปหมดแล้ว กบยายก็ไปหมดแล้วค่ะ โอ้ย ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ โอ้ค่ะโอ้ยแต่ละกอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณยายกินหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะโอ้ยตอนนี้ แต่หน่อไม้เขาเพื่อนๆ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาหมดเลยเพื่อนๆ พูดพูดไปหมดแล้ว กบยายก็ไปหมดแล้วค่ะ โอ้ยหน้าหน่อไม้เนาะค่ะเนาะคุณยายก็เอาหน่อไม้นี่แหละให้ชม คุณยายสอนหน่อไม้มันหลาย ดีจ้าเพื่อนเพื่อนสวัสดีเด้อเพื่อนเพื่อน อาจ้าคุณยาย ก็จะยากหลายเนาะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเกิดดีขนาดเด้อค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี่น้อยๆกับเพื่อนเพื่อน เนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนเพื่อน เนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนเพื่อน เนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเกิดดีขนาดเด้อค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี่น้อยๆกับเพื่อนเพื่อน คุณยายไรไม่ว่างเนาะ หน่อไม้ก็หน่อไม้ จะทำยังไงเสียดายเด้เพื่อนๆ น่าเสียดายค่ะพุ่นน่ะ ยายตัดลงเด้อค่ะเด้อตัดหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะเป็นโกเป็นลำเมื่อไรเพื่อนๆ แต่เสียดายเนาะค่ะเนาะ เป็นโกเป็นลำหมดแล้วค่ะหน่อไม้คุณยายไรนี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปหมดแล้ว กบยายไรก็ไปหมดแล้วค่ะ โอ้ยเพื่อนเลย คุณยายยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงามคุณยาย เป็นลำเบิดเหรอค่ะเพื่อนๆอ่าน เป็นลำหมดแล้วค่ะคุณยายไม่อยู่ เป็นลำเบิดเหรอเพื่อนๆเอ้ย บ่มีเวลาเห็ดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้กิมซุงค่ะหน่อไม้กิมซุง โอ้ยพุ่นน่ะเป็นลำเบิดละเพื่อนๆดู เป็นลำเป็นเทียวเป็นเนียวไปแล้วเนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆราคางามแล้วงามแล้ว ยากหลานน้อยเด้อค่ะเด้อคุณยายไร อะไรจัดการเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาทำหน่อไม้ดองเก็บไว้ได้กินนานเนาะเพื่อนๆเนาะ หญ้าก็งามงามเออคุณคุณยายไร เป็นลำเบิดเหรอค่ะเพื่อนๆอ่าน เป็นลำหมดแล้วค่ะคุณยายไรไม่อยู่ แต่หน่อไม้ค่ะโอ้ยเป็นต้นเป็นลำหมดเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไรจะได้เห็น ทำหนึ่งไว้เนาะทำหน่อไม้ดองด้วยค่ะเด้อ เยอะและเยอะมากมีแต่หน่อไม้ค่ะเพื่อนๆคุณ คุณยายไรไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาพวกนี้เพื่อนๆ พูดพูดเนาะ ก็จะทำหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนเกิดดีขนาดเลยค่ะเด้อ เกิด เมื่อก่อนนี้น้อยๆกับเพื่อนๆ ชมหน่อไม้ยามเลงเลยค่ะเด้อ เวลายังพันมีเวลาทำเนาะค่ะเนาะ เสร็จภารกิจแล้วผมเด้อค่ะเด้อคุณยายไรจังสิได้ทำ เพื่อนเลย คุณยายยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงามอะไรจัดการเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาทำหน่อไม้ดองเก็บไว้ได้กินนานเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆ คุณยายไม่อยู่ค่ะ ถึงไงถึงเงาพวกนี้เพื่อนๆ พูดพูดคุณยายไม่ว่างเนาะ หน่อไม้ก็หน่อไม้ ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ โอ้ยทองดีกับทองเคก็วิ่งเข้าป่าเข้าคุณยายไรบันงานเข้าเลย เพื่อน ป่าเพื่อนเลย คุณยายไรยังไม่มีเวลาเลยค่ะ ต้นข้าวกำลังเตกโกเตกใบงามโอ้ค่ะโอ้ยแต่ละโกเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุณยายกินหนึ่งไว้เนาะค่ะเนาะโอ้ยตอนนี้ เป็นทำไมเขานี่ ยากหลานน้อยเนาะค่ะเนาะยายไรแบบ